สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเต่านินจานะฮะต้องขออภัยที่ต้องมาไลฟ์สด นะผ่านเฟซไลน์บุ๊กนะฮะเคธนวุฒิสุขยิ่ง เนื่องจากว่า ใคร ขอความร่วมมือ นะครับ ไปยังหลายๆสถานที่นะครับเนื่องจากว่าในขณะนี้ ได้เกิดฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำท่วมหลายๆที่ นะครับเราในฐานะมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา และก็ SSK ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว นะครับเราใคร่ขอความร่วมมือไปยังพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทั้งชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเราไม่ได้รบกวนอะไร แต่เราออกอากาศหรือถ่ายทอดสดในวันนี้เนื่องจากว่าจะขอความร่วมมือ ในกรณีร่วมกันบริจาคเสื้อผ้าสิ่งของ เตรียมช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมนะครับ โดยจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยนะฮะเราต้องการ สื่อไปยัง สหกรณ์นะฮะหรือว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ มีการเก็บข้าวนะฮะ โดยเฉพาะข้าวเปลือกนะข้าวเปลือกทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า นะเป็นข้าวปีที่ผ่านมานะปีที่แล้ว เราอยากขอซื้อครับ แต่ว่าขอซื้อในราคาที่ถูกหน่อยได้ไหม เพื่อที่เราจะได้เอามาสีเพราะเรามีโรงสีอยู่นะครับ เราจะสีข้าวแล้วก็นำเอาข้าวเนี่ยไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง ที่กำลังประสบปัญหาชะตากรรมเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วม ในจังหวัดใกล้เคียงกับเรานะฮะอย่างเพชรบูรณ์ หรือแม้แต่ในจังหวัดอุบลราชธานีก็ตามเนี่ย นะครับ ซึ่งถ้าจุดไหนที่เราสามารถเดินทางไปด้วยตัวเองได้ เราก็จะเดินทางไป แต่ถ้าจุดไหนเราไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้เราก็จะ อขอมอบผ่านไปทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เพื่อที่จะนำข้าวเนี่ยนะฮะไปสู่ พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนที่กำลังได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมนะครับ เพราะมูลนิธิของเรานั้นได้พยายามที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาโดยตลอด ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะฮะ ดังนั้นในช่วงนี้นะได้เกิดพายุฤดูฝน นะครับที่กระหน่ำมาต่อเนื่องนะครับ และล่าสุดวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยนะที่กำลังเข้ามานี่ก็คือพายุ โนรูนะฮะ ซึ่งถือว่าหนักสาหัสสากรรจ์เนื่องจาก ที่ผ่านมานะน้ำยังไม่แห้ง นะครับ ก็ปรากฏว่าพายุโนรูเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ซึ่งทางภาคเหนือเองก็คงจะได้รับผลกระทบไม่มากนัก แต่พี่น้องชาวภาคอีสาน ทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ ทางจังหวัดพิจิตรนะพิษณุโลกนะก็ได้รับผลกระทบพอสมควร เพราะฉะนั้นจึงใคร่ ขอความเมตตา ขอความร่วมมือไปยังพ่อแม่พี่น้อง ที่มีข้าวนะข้าวเปลือกนะครับที่เก็บไว้ นะครับเราขอซื้อนะฮะเราไม่ใช่ขอบริจาคฟรี แต่ขอซื้อในราคาที่ถูกหน่อยได้ไหมอย่างสมมุติว่า โลละเก้าบาทนะฮะ โลละเก้าบาทแปดบาทเก้าบาทเนี่ยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าจะเอามาขายนะแต่เราจะสีมาเพื่อที่จะแจก นะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง โดยจะสีมาทำถุงละสิบโลสิบโลนะครับ นะอาจจะขอซื้อสัก สองตันนะฮะข้าวเหนียวสักตันหนึ่ง แล้วก็ข้าวเจ้าสักตันหนึ่งนะฮะ ถ้าได้ราคาถูกเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเราไม่ใช่มีเงินมาก เราเป็นมูลนิธิที่มีเงินไม่มากนะฮะ เราต่อสู้ดิ้นรนด้วยกันด้วยตัวของเราเอง การบริจาคของเราเราก็ไม่ค่อยได้เปิดรับบริจาค พ่อแม่พี่น้องก็ไม่ค่อยได้มีการบริจาคมา แต่ใดๆก็ตามนะฮะเรา ช่วยได้เราก็พยายามที่จะช่วยเหลือ จึงอยากแจ้งไปยังสหกรณ์ต่างๆนะครับทางภาคเหนือเราไม่ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดลำปาง ลำพูนเชียงใหม่พะเยานะครับแพร่ ถ้าในกรณีที่มี มีข้าวเปลือกนะที่ทางสหกรณ์รับซื้อไว้ ถ้าจะให้ความเมตตาต่อ ต่อมูลนิธิของเรานะครับ เราก็จะขอความเมตตานะ ในการซื้อข้าวในราคาที่ ถูกสักหน่อยนะครับ หรือว่า ถ้าท่านมี แล้วก็จำหน่าย พูดง่ายว่าโลละไม่เกินเก้าบาทสิบบาทนี่นะฮะ เราก็ยินดีครับ ที่จะซื้อข้าวมาเพื่อที่จะสี แล้วนำไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่กำลังได้รับผลกระทบอยู่ในขณะนี้ ส่วนสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ต้องการร่วมนะฮะในการบริจาคนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งแม้แต่ค่ารถค่าน้ำมัน นะครับเราก็ยินดีที่จะรับ โดยเฉพาะเสื้อผ้า นะฮะเราต้องการของกินของใช้นะฮะเสื้อผ้านะฮะไป ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงจะให้ความเมตตา นะฮะเราไม่ใช่ไปขอฟรีนะฮะเราต้องการที่จะ ซื้อนะฮะโดยเฉพาะข้าวข้าวเปลือกนะครับ ส่วน ท่านที่ต้องการบริบริจาคเป็นข้าวสารเลยก็ได้นะครับ นะคนละสองลิตรสามลิตรสี่ลิตรห้าลิตรแล้วแต่นะแล้วแต่ศรัทธา เราจะรวบรวมนะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง มาม่าปลากระป๋องนะครับ เราจะนำไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้ เพราะในแต่ละปีนั้นเราให้การช่วยเหลือมาโดยตลอด แต่ปีนี้ทั้งปีเนี่ยนะฮะจากภาวะโควิดที่เราช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้องไปจากภาวะต่างๆอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะฮะ ก็ทำให้เงินกองทุนเราเหลืออยู่ไม่กี่พันนะฮะ นะครับแต่เราก็พยายามที่จะขวนขวาย ถ้า มีท่านที่ต้องการจะขายนะครับเงินเราไม่พอผมยังมีสร้อยอยู่เส้นหนึ่ง ผมจะจำนำฮะผมบอกตรง จำนำเพื่อที่จะเอาเงินนั้นนะไปซื้อข้าวเปลือก แล้วก็มาสีไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง เราต้องช่วยกันในยามทุกข์ในยามยาก เราอย่าเอาแต่เรื่องของการเมืองเราจะเอาแต่เรื่องของความขัดแย้ง เราจะเอาแต่เรื่องของการขับไล่คนนั้นคนนี้คนนู้น หรือจะเอาแต่ฐานคะแนนเสียงเพื่อเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ชาวบ้าน ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะเรื่องของการเมืองแต่เรื่องของมนุษยธรรม เรื่องของการช่วยเหลือเรา จึงอยากจะขอความเมตตามายังพ่อแม่พี่น้องหรือกลุ่มสหกรณ์หรือพ่อแม่พี่น้องที่ มีข้าวอยู่หรือโรงสี นะโรงสีขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยนะครับ ที่มีข้าวอยู่และยังไม่ได้ขายเนี่ยนะฮะเราขอซื้อในราคาที่ ต่ำหน่อยก็แล้วกันนะฮะเพื่อที่เราจะสีข้าวไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง นะฮะที่กำลังถูกน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ และอีกส่วนหนึ่งนะถ้ายังถ้ามันมีมาก เราก็จะเก็บไว้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง กลุ่มชาติพันธุ์เรานะฮะ ในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ ก็เชื่อเหลือเกินว่าปีนี้จะหนาวจัด นะเนื่องจากว่าน้ำมาก และแน่นอนนะ จากกรณีที่เกิดโควิดระบาด การทำมาหากินลำบากนะฮะ ก็อาจจะต้องมีปัญหากันอยู่บ้าง เราก็พร้อมที่จะ ขอความเมตตาไปยังทุกๆท่านแล้วก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือต่อไปนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งแจ้งมานะฮะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ มีความสบายใจกัน นั่นก็คือเรื่องของการทำบัตรนะหัวศูนย์ ในขณะนี้จากการที่ได้มีพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เรานี่นะหลายชาติพันธุ์ มาร้องเรียนที่เราแล้วก็ เพื่อที่จะขอทำบัตรแล้วบางคนก็ติดเกี่ยวกับเรื่องของบัตรแรงงาน เราได้ไปเดินเดินเรื่องที่กระทรวงแรงงานให้เป็นที่เรียบร้อย เดินเรื่องที่กระทรวง มหาดไทยนะกรมการปกครองเรียบร้อย โดยการนำของท่านสสสุธาประทีป ณ ถลาง นะฮะ ในฐานะรองประธานกรรมาธิการการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร แล้วท่านก็ได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะ ท่านก็ให้ความเมตตาช่วยเหลือดูแลสั่งการลงมา ในขณะนี้ที่อำเภอฝางก็เริ่มทยอยทำ วันนี้รู้สึกว่าทำผ่านไปแล้วสิบกว่า นะวันที่สี่ที่ห้าก็คงอีกสิบกว่า ก็คาดว่า ภายในเดือนหน้าก็คงจะเรียบร้อยทั้งหมดนะสี่สิบกว่าราย นะครับส่วนที่อำเภอเวียงแหง เราก็ได้ประสานไปทางท่านปลัด นะป ปลัด ฝ่ายทะเบียนนะฝ่ายหัวหน้างาน เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทะเบียน เรื่องบัตรของพี่น้องชาติพันธุ์เนี่ยนะฮะ เพราะงั้นนี้เราก็ได้มีการแจ้งไปยังท่านปลัดจังหวัดนะฮะท่านประสงค์ล่าอ่อน ปลัดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้ท่านได้เร่งดำเนินการดูแลแก้ไข ช่วยเหลือส่วนที่อำเภอขุนยวม และอำเภออื่นๆก็เช่นเดียวกันนะฮะทางท่านสสสุธาประทีปนทลางและคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร ก็จะมีการปรึกษาหารือ นะกับท่านอธิบดีกรมการปกครองคนใหม่ ที่จะเข้ามารับตำแหน่งในอีกไม่กี่วันนี้ แล้วก็จะมีการดำเนินการ นะเดินเรื่องเดินราวเพื่อที่จะ นำไปสู่การทำบัตรให้กับพ่อแม่พี่น้อง นะเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนนะครับ ที่เราเดินเรื่องกันมาเป็นปีกว่าสองปีสามปีเนี่ยนะครับเพื่อให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหา นะท่านได้รับ การดูแลแก้ไขปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือสิ่งที่เราพยายามทำกันนะครับเราพยายามทำในทุกๆมิติ เพื่อ อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน เท่าที่เราจะสามารถทำได้ เพราะการช่วยเหลือกันเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเรื่องอะไรก็ตาม นะฮะ การที่มีน้ำจิตมีน้ำใจต่อกันต่อเพื่อนมนุษย์เนี่ยนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ดีกว่าเรามาเกลียดกันดีกว่าเรามา เย้ยหยันกันดีกว่าเราไปต่อว่าต่อขาน นะครับ ไม่ว่าใครจะรักใครก็รักใครจะเกลียดใครก็เกลียดแต่ไม่ต้องไป ด่ากันประจานกันเหยียดหยามกันนะ ในทางการเมืองก็เช่นเดียวกัน ก็อยากจะให้ทุกคนรักสามัคคีกันถ้าทุกคนนั้น เห็นแก่บ้านแก่เมืองเห็นแก่ประเทศชาติเห็นแก่ประชาชน ก็น่าจะรักสามัคคีกัน ถ้าต่างคนต่างเก่งเอาความเก่งของทุกคนนั้น มาเป็นที่ตั้ง แล้วใส่ใจก็เชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี ประเทศต้องการความสามัคคีแต่ไม่ใช่ อ่าอย่างกับ ในขณะนี้เนี่ยนะฮะอย่างสหรัฐอเมริกา นะมาหนุนหลังม็อบเพื่อที่จะล้มเจ้า และเราก็ไปเข้าข้างไปรับเงินรับทอง แล้วเราก็มาสร้างปัญหากับบ้านกับเมืองเรา โดยที่ไม่สนใจว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เขาเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง อชาวไทยพี่น้องชาติพันธุ์เราไม่ใส่ใจเขาเหล่านี้เลยนะครับ เราเอาแต่เรื่องของเราเราเอาแต่พยายามที่จะเอาฐานคะแนนเสียงอย่างเดียว ถ้าเป็นอย่างนี้นะ มันก็อยู่ด้วยกันยากลำบาก นะครับ ไอ้ใครจะรักใครใครจะชอบใครใครจะเกลียดใครนั่นเป็นเรื่องของสิทธิ นะเราไม่ได้ว่ากันแต่อย่าทำลายชาติทำลายบ้านเมือง นะที่เราเรียกว่าทำลายชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์นะ ไอ้ตรงนี้เนี่ย นะครับเราคงจะ รับไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยนำมาออกข่าวบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆนะครับ ขอย้อนอีกนิดหนึ่งนะฮะสำหรับ โรงสีสหกรณ์นะหรือว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มียุ้งฉางเก็บข้าวไว้ นะต้องการที่จะขายเราขอซื้อในราคาที่เป็นธรรมเนาะ ท่านไม่ต้องเอากำไรจากเรามากเกินไป เพราะเราสีแล้วเราไม่ได้เอาไปขาย เราจะนำไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนในยามทุกข์ยาก นะที่น้ำท่วม แล้วก็ในช่วงของ หนาวนี้เชื่อเหลือเกินว่าพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยจะเดือดร้อนมากกว่า เพราะว่าการทำมาหากินยากลำบาก นะหรือแม้แม้แต่พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ ราบก็ตาม นะเราจะพยายามที่จะให้การช่วยเหลือเท่าที่เราจะทำได้ ในนามของมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาและกระผมเต่านินจา เราได้ทำตรงนี้มาอย่างต่อเนื่องยาวนานใครจะว่าอย่างไรก็ แล้วแต่เขาใครจะเกลียดใครจะชังนะเราไม่ว่ากัน อย่างที่ท่านได้เห็นแล้วครับว่าการที่เราช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนเรื่องบัตรเรื่องใบเนี่ย ก็มีหลายคนหลายพวกนะฮะเอาเราไปกล่าวหาเอาเราไปโจมตี แต่เราก็พยายามนิ่งนะฮะ นิ่งเพื่อที่จะทำงานให้สำเร็จ และความสำเร็จครั้งนี้ก็มาจากท่าน สุธาประทีป ณ ถลางท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วอย่างนี้เราจะบอกว่านายกคนนี้ไม่ดี อย่างนี้เราจะบอกว่าท่านสสสุธาไม่ดีเราว่าได้หรือนะครับเราดูที่ผลงานอย่าเอาเรื่องส่วนตัวอย่าเอาเงินนะฮะมาเป็นที่ตั้ง นะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยนะฮะ มันก็จะเกิดความแตกแยก นะครับ เราไม่ต้องการความแตกแยกเราไม่ต้องการอยากให้บ้านเราเป็นอย่างประเทศเพื่อนบ้าน ไม่อยากให้เป็นอย่างยูเครนไม่อยากให้เป็นอย่างพม่า นะครับที่ต้องมีการรบราฆ่าฟัน มีสงครามกลางเมืองนะฮะ แล้วก็ต้องหลบลี้หนีภัยสงครามกัน ถามพี่น้องชาติพันธุ์นะครับเขารู้ดี ว่าความเดือดร้อนความทุกข์ยาก นะฮะที่เขาได้รับมานั้นมันทุกข์ยากลำบากแค่ไหนที่จะต้องจากบ้านจากเมือง ที่จะต้อง ลำบากยากเข็นนะครับ สำหรับพี่น้องที่มาร้องเรียนเรื่องของบัตรนะครับ คนที่บัตรถูกจำหน่ายแล้วยังไม่มีการดำเนินการอะไรเลยเนี่ย ในแต่ละอำเภอผมบอกหลายทีแล้วนะฮะ ท่านก็ถามผมมาบ่อย ผมก็บอกแล้วว่าให้ท่านรวบรวมกันมาซิ อำเภอละกี่ร้อยคน นะฮะ แล้วท่านทำบัตรเมื่อไรถูกจำหน่ายเมื่อไรสาเหตุที่ถูกจำหน่ายเพราะอะไรท่านมีถิ่นที่อยู่ในอำเภอนั้นๆจริงหรือไม่ นะท่านก็ไปเอาหลักฐานเดิมมาว่าบัตรของท่านเนี่ยถ่ายเมื่อไร นะให้เจ้าบ้านรับรองมากำนันผู้ใหญ่บ้านรับรองมานะครับแล้วท่านก็รวบรวมกันมาเป็นร้อย ร้อยคนสองร้อยคน นะทำเรื่องยื่นมาที่เราเราจะได้มีการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาให้ ไม่ใช่ท่านร้องมาทีละคนสองคนนะมันก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องจริงไม่จริงไม่รู้ นะครับ เพราะฉะนั้นท่านรวบรวมมาครับ นะเราก็จะช่วย แต่ถ้าท่านมาทีละคนสองคนเราช่วยไม่ได้หรอกครับนะเราบอกตรงๆเลยช่วยไม่ได้หรอก ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ถ้าเดือดร้อนจริงเนี่ย ถูกจำหน่ายกันจริงเนี่ย แล้วท่านมีถิ่นที่อยู่จริงเนี่ยไม่ใช่ไปจ้างเขาทำนะครับ ถ้าคนที่ไปจ้างเขาทำสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วถูกจำหน่ายอันนี้ไม่ต้องมาหาผม เพราะคุณนะนะฮะถูกโกงตั้งแต่แรกแล้ว นะครับ ถูกเขาโกงตั้งแต่ต้นแล้ว แต่ถ้าท่านมีถิ่นที่อยู่จริงที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ท่านรวบรวมมาครับ ผมบอกตรงนี้มาเป็นปีแล้วมั้ง ผมบอกว่าคุณก็รวบรวมมาสิ อ่าได้ครับได้ครับได้ค่ะได้ค่ะหายแซบ พอเอาจริงเอาจังบอกเขาไม่อยากรวบรวมเขาไม่กล้าเขาไม่สู้ถ้าไม่สู้คุณก็ไม่ได้อะ นักมวยอยากจะเป็นแชมป์คุณขึ้นเวทีคุณก็ต้องชก ถ้าคุณไม่ขึ้นเวทีชก แล้วคุณบอกว่า ฉันอยากได้แชมป์ผมอยากได้แชมป์มันจะได้ได้ยังไง นะฮะถ้าคุณหิวข้าว มีข้าวให้มีเตาให้ มีปลาให้ มีพริกมีผักให้ แล้วคุณก็ไม่หุงกิน แล้วคุณก็บอกหิวข้าวหิวข้าว เอ้าอาจารย์เต่าอยู่ที่ไหนมาอยู่ที่ไหนมาหุงข้าวให้กินหน่อย มันมันคงไม่ไหวแล้วมั้งครับ นะฮะแต่ถ้าท่านรวมกันอยู่เป็นสิบยี่สิบคนแล้วไปหุงแล้วก็กินกันด้วยกันทีเดียวอย่างนี้มันก็ทั่วถึง เหมือนกันนะ ถ้าท่านถูกจำหน่ายบัตร รวบรวมมาผมจะช่วย นะครับ ไม่ใช่มาถามมาทีอำเภอละสองคนสามคน อย่างนี้มัน ไม่รู้จะพูดยังไงกับพวกเราเนี่ยนะฮะ นะครับไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ได้ว่านะแต่บอกวิธีการให้ฟัง นะครับการที่จะให้เราช่วย จะให้ผู้ใหญ่ในรัฐบาลช่วยเนี่ย คุณต้องทำอย่างพี่น้องที่เวียงแหง ที่เขามาขอยกเลิกบัตรแรงงานแล้วก็กำลังจะได้ถ่ายบัตรเนี่ย ทำอย่างพี่น้องชาว อำเภอฝาง นะแม่อาย นะขุนยวมอย่างเงี้ย นะ คุณมากันอำเภอละสี่สิบคนห้าสิบคน อำเภอละเป็นร้อยคนอย่างเงี้ย นะครับเราก็สามารถที่จะจุดตรวจสอบเป็นชุดเป็นชุด นะครับ ไม่ใช่เวลาเราบอกแล้วคุณก็ไม่เชื่อแล้วคุณก็ไปบอกโอ้ อาจารย์เต่าทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวแม่งก็หลอกอะไรทำนองเนี้ยนะคุณไปเชื่อคนอื่น เมื่อคุณเชื่อคนอื่นพอเราทำสำเร็จคุณก็จะทยอยมาทีละคนสองคนมันทำไม่ได้ นะฮะ อ่าสิ่งแรกเลยเนี่ยคุณไปพิสูจน์ตัวคุณเองหนึ่ง คุณมีเจ้าบ้านไหม คุณมาอยู่จริงไหม ไม่ใช่คุณมาจากพม่ามาจากไทยใหญ่แล้วคุณก็มาอยู่กับนายจ้างเลยแล้วคุณก็ไปจ้างเขาทำบัตรให้สี่หมื่นห้าหมื่นบัตรศูนย์แปดเก้าเสร็จแล้วต่อมาก็ถูกจำหน่ายทิ้ง แล้วคุณก็บอกว่า อ่าไม่มีบัตรแล้วก็ไปทำพาสปอร์ต ไอ ซี ไอ ทำไมมันทำกันง่ายขนาดนั้น คุณไม่ใช่พม่าทำไมทำได้นายหน้าทำให้มันก็ทุจริตทั้งนายหน้าทั้งเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ มันผิดกฎหมายตั้งแต่ต้นแล้วอย่างที่ผมบอกและผมก็พูดอย่างนี้มาตลอด แล้วก็บอกให้ฟังเป็นประจำ หลายคนก็โจมตีผมหาว่าผมเสือก หาว่าผมไปยุ่งอะไรทำนองนี้ และพวกคุณก็คล้อยตามพวกคุณไปนะ นะแต่วันดีคืนดีอ้าวพอเห็นว่าเราทำได้คุณก็ย้อนกลับมาก็จะอยู่อย่างนี้แหละครับ คุณก็ไม่ได้อะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันนะ เพราะเราทำเราบอกแล้วว่าถ้าเราทำตามขบวนการของกฎหมายไทย กฎหมายไทยนะครับ มันจะช้านะ จากหน่วยงานนี้กว่าจะไปหาหน่วยงานโน้นหน่วยงานนั้น นะมันดึงเรื่องกันไปดึงเรื่องกันมานี่คือข้าราชการไทย นะครับ ถ้าเอาเงินไปใส่กระเป๋าให้มันก็ทำเร็วอ่ะนะ นะครับแต่ถ้าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทำด้วยความเมตตา ทำด้วยความจริงใจเนี่ยมันทำช้า นะไม่มีเงินจ้างมันนะพูดกันตรงๆอย่างนี้แหละฮะไม่ใช่ดูถูกดูหมิ่นดูถูกดูแคลนเรื่องจริงมันเป็นอย่างนั้น อย่างที่พวกท่านไปทำบัตรกันเนี่ยเสียห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นสองวันถ่ายสามวันถ่ายสี่วันถ่ายและจากนั้นต่อมาไม่นานก็ถูกจำหน่ายทิ้ง คนที่สบายก็คือนายหน้าเจ้าหน้าที่รัฐสบายไป ได้เงินคนละหลายล้านหลายล้าน หลายแสนบาท แล้วท่านล่ะได้อะไรบัตรก็ไม่ได้ท่านก็ยังยอม นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากให้ช่วยบัตรถูกจำหน่ายนะ ไปยื่นเรื่องแล้ว และยังไม่มีความคืบหน้า คุณก็รวบรวมมาว่าในแต่ละอำเภอมีกี่คน ไม่ใช่ทั้งอำเภอแม่ริมเนี่ยมีผมคนเดียว โอ้อย่างนี้มันไม่มีใครเขาทำให้คุณหรอกนะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ไง นะครับ อย่างอำเภอเวียงแหงเนี่ย มีเป็นพันตอนนี้เขาก็ให้ไปขึ้นทะเบียนเพราะกระทรวงมหาดไทยเขาก็ประกาศแล้วให้คืนสถานะ ทางอำเภอก็ทำให้ตอนที่เขา ดำเนินการคุณไปรายงานตัวกันหรือเปล่าบางคนบอกไม่ไปติดงาน เอ้าแล้วอย่างนี้เนี่ยสิทธิของคุณเองคุณยังไม่ใส่ใจแล้วใครจะไปใส่ใจล่ะนะ ขอให้เข้าใจนะครับที่พูดมานี้ไม่ใช่ตำหนิไม่ใช่ว่าแต่บอกความจริงให้ฟัง ผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมาเนาะ เอาละครับปิดท้ายกันวันนี้นะฮะเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งสามสิบกันยายน เป็นวันที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องชาติพันธุ์พี่น้องชาวไทยค่อนประเทศนะ หรือทั้งประเทศก็ว่าได้ นะครับ ที่ รอคอย นั่นก็คือการปลดล็อก นะของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เรารอเนาะเราต่างก็หวัง นะครับ ส่วนที่อำเภอแม่เมาะที่ท่านบอกว่ามีสองคนเนี่ยนะฮะ ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วนะผมถามว่าใครติดบัตรแรงงานบ้างไม่มีไม่มีไม่มี นะทีนี้พอไปทำประชาคมเสร็จไปยื่นปรากฏติดบัตรแรงงานอย่างนี้เนี่ยไม่น่าช่วย นะครับแต่ผมก็จะพยายามหาทาง ส่วนคนที่เขาติดบัตรแรงงานมีหลายคนนะไม่ใช่ไม่มี เหมือนกับที่ฝางเหมือนกับที่แม่อายเหมือนเวียงแหงเหมือนขุนยวมเนี่ย แต่ เมื่อเราไปดำเนินการดูแลแก้ไขให้แล้วเนี่ยนะฮะเขาได้ถ่ายบัตรแล้วนะ นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ติดเนี่ยรอเวลาอีกนิดแล้วกันนะครับรออีกนิดหนึ่ง เนาะแล้วก็ผมจะพยายามช่วยเหลือดูแลให้ นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ต้องการเร่งด่วนเลยก็คือ ใครที่มีข้าวเปลือก นะสหกรณ์โรงสี หรือชาวบ้านที่มียุ้งฉางเก็บข้าวเปลือกไว้ นะครับก็แจ้งมานะแจ้งมาที่ผมเต่านินจานะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ฟังกันดีๆนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สี่ ที่กระผมเต่านินจาครับ เรา ต้องการซื้อข้าวเพื่อที่จะมาสีแล้วนำไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ รวมทั้งท่านที่มีจิตที่จะบริจาคสิ่งของ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ นะฮะจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้า มาม่าปลากระป๋องเรายินดีที่จะรับ แล้วก็นำไปบริจาค นะเราพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญแทนพี่น้อง ไปบริจาค ให้กับคนที่ทุกข์ยากอยู่ในขณะนี้ครับ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่าน ที่ได้ติดตามกระผมเต่านินจามาโดยตลอด และก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีจิตเมตตานะ ร่วมกันบริจาคทรัพย์ร่วมกันบริจาคสิ่งของ ให้กับทางเราเพื่อที่เราจะนำไปมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังได้รับความเดือดร้อนในทุกๆครั้งที่ผ่านมาสำหรับวันนี้กระผมเต่านินจา ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ